What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำเป็นเท่ครับ รายการอาหารสร้างสรรค์ รายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้น สามารถทำอาหารจานโปรดอย่างง่ายๆครับ เพียงสองมือและหนึ่งใจของคุณผู้ชม วันนี้ครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมย้อนอดีตในวัยเด็กสักนิดหนึ่ง มีโอกาสได้ไปเรียนที่ประเทศอินเดียครับ สงสัยครับว่าทำไมเพื่อนอินเดียนั้นถึงได้มีความจำที่ดี มีความฉลาดหลักแหลม แล้วคนอินเดียส่วนใหญ่นั้นก็จะก็จะออกมาในรูปแบบนั้นที่เรารู้จักกัน มีโอกาสได้ไปศึกษาครับ แล้วรู้สึกตกใจกับข้อมูลที่ได้มา มันมาจากอาหารการกินเขานั่นแหละครับคุณผู้ชม มันมีสารตัวหนึ่งครับ ชื่อเคอร์คิวมิน มันอยู่ในพวกผงกะหรี่ เครื่องเทศที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละฮะ ซึ่งมันเป็นอาหารประจำพื้นพื้นบ้านของเขาไปแล้วฮะ จะเป็นแกงกะหรี่ถั่วอะไรก็ดี เหล่านั้นมันจะมีสารพวกนี้อยู่ในเครื่องเทศเขาหมดเลย วันนี้ครับผมอยากจะนำวัตถุดิบตัวนี้ฮะมาประกอบอาหารแปลงเป็นอาหารไทยนะครับ เป็นเมนูที่ทานง่ายครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เป็นเมนูโปรดของคนไทยทั่วไป เมนูนั้นเป็นเมนูอะไร อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมในช่วงหน้าครับ
What a friend we have in Allah.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับ เมื่อสักครู่เกริ่นไว้ว่าจะนำตัวผงกะหรี่มาทำเมนูนะครับ เมนูหนึ่งก็เฉลยให้คุณผู้ชมรู้เลยก็เป็นจะเป็นข้าวผัดผงกะหรี่เนี่ยครับ ข้าวผัดเนี่ยกินได้เรื่อยๆนะครับ บ้านเรานี่ชอบทานกันมาก รับรองได้ว่าจะเป็นเมนูที่จะถูกใจคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูนะครับ เครื่องปรุงก่อนเลยนะครับ ก็แน่นอนมีข้าว ข้าวตัวนี้นี่ก็คือใช้ข้าวข้าวหอมมะลิ แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิที่หุงไว้เมื่อวานนะครับ แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะฮะ มันก็จะให้ให้เม็ดที่เรียงตัวกันดี เหมาะสำหรับทำข้าวผัดครับ ข้าวที่แช่เย็นมานะครับผม กุ้งขาวนะครับผม ตัวใหญ่น่ารับประทานเลยนะครับ เป็นพระเอกของงานวันนี้ก็ว่าได้ แล้วก็สามอย่างนี้คือใช้จัดจาน ผักชีด้วย แล้วก็แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศนะครับที่จะเข้าไปอยู่ในข้าวผัดเนี่ยก็จะมีกระเทียมนะครับ แครอท ต้นหอมนะฮะ และก็ไข่ไก่หนึ่งฟองสำหรับหนึ่งเสิร์ฟนะครับผม เครื่องปรุงรสแน่นอนผงกะหรี่ นี่ก็คือตัวผงกะหรี่นี่จะผมจะมียี่ห้อเด็ดของผมนะฮะ ที่มันไม่ให้ความขมนะฮะให้ความหอมหอมจริงๆนี้เป็นตัวโปรดของผมแล้วก็น้ำพริกเผา ปรุงรสครับผมด้วยน้ำปลากับน้ำตาลทรายเท่านั้นเองคุณผู้ชม ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจาก ผักที่ผมจะใช้จัดจานก่อนนะฮะอย่างแตงกวาเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กที่ไม่ชอบเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชอบมันมันไม่ชอบไอ้ตัวเม็ดแล้วก็ตัวเยื่อข้างในมันที่มันดูแย่ๆฮะแต่ความกรอบภายนอกเนี่ยจริงๆมันอร่อยของมันอยู่ เราลองดูวิธีนี้นะฮะ เป็นวิธีของเอ่อชาวจีนนะฮะเป็นเมนูจีน ผมปอกเปลือกก่อนคุณผู้ชมแล้วเอาเปลือกขมๆออกไปก่อนฮะจริงๆมันสำหรับผมเนี่ยผมทานได้นะส่วนตัวผมเป็นคนทานผักมาตั้งแต่เล็กแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบนะฮะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะผมก็รู้สึกว่า สีเขียวๆเนี่ยมันมี คุณประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วสำหรับผมผมทานได้แต่ว่าเด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่บางหลายๆคนด้วยแล้วก็ ให้ความปราณีตกับมันสักนิดนึงแล้วกันฮะคุณผู้ชมแล้วก็สักประมาณนิ้วนึงนะฮะคุณผู้ชม นิ้วคนนะฮะ ความยาวก็กะว่าหั่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชม นี่ฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหั่นลงไป หั่นครึ่งไปเลยก็ได้ฮะ เอาไส้มันออกแล้วนะครับคุณผู้ชม ถามว่าเออทำไมทำให้มันยุ่งยากขนาดนี้ ก็เราก็อยากจะลองปรับเปลี่ยน วิธีนำเสนอเด็กๆนะฮะ จากที่ไม่ทานผักก็อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น นะฮะ คุณผู้ชม แล้วก็เอาเป็นแค่ เป็นคำๆไป ประมาณนี้ฮะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ ทานพวกเป็ดเป็ดปักกิ่งนะฮะมีเดินมีโอกาสไปมาเลหรือไปไหนก็จะมีพวกร้านอาหารจีนมุสลิมที่เขาทำเป็ดปักกิ่งนะฮะ เขาก็จะเอาตัวแตงกวาหั่นลักษณะแบบนี้ฮะเอามาเป็นเครื่องเคียง ต้นหอมก็จะซอยอีกแบบหนึ่งผมพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม โอเค ตัวมะเขือเทศครับ หั่นตามปกติฮะ ครับผม อันนี้จะเป็นจานเสิร์ฟของผม วางไว้ก่อนเลยคุณผู้ชม นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชม สำหรับ การจัดจานผ่านพ้นไปก่อนนะฮะ โอเค เรามา ที่แครอทครับ ผมก็เตรียมตัว ปอกเปลือกแครอทครับคุณผู้ชมก็คือตัวเปลือกเนี่ยคือมันก็อาจจะ มันเป็นตัวที่สัมผัสดินนะฮะ เราเอาให้มันสะอาดสะอ้านนะครับคุณผู้ชม แล้วมันก็มีความแข็ง มีเนื้อเยื่ออยู่เวลาจะต้มหรือเวลาจะผัดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวที่ กลืนยากอะฮะ ตัวเปลือกของแครอทตัวนี้ นะครับโอเคคุณผู้ชมเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับเพราะว่า เวลาเราทำข้าวผัดเนี่ยเราเอาข้าวที่เราต้องการผัดเนี่ยเราเอาข้าวมาตักมาก่อนเลยเพื่อเราจะได้ดูจำนวนข้าวเราจะกะจำนวนต่างไอ ผักก็ดีเนื้อสัตว์ก็ดีนะครับแล้วก็เครื่องปรุงได้ก็คือตามจากตามจำนวนข้าวเนี่ยวันนี้มีข้าวตั้งไว้ให้ผมถ้วยหนึ่งตรงนี้นะครับผมก็กะว่าแครอทก็สักประมาณสักประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พูดลำบากก็กะกะเอาฮะไม่ต้องเยอะมากแค่พอเป็นสีสัน เราหั่นเราหั่นเต๋านะฮะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากครับจะได้สุกนิ่มพอดี คุณผู้ชมในตัว ผงกะหรี่เนี่ยนะครับ มีสารที่เรียกว่าเคอร์คิวมินตัวนี้แหละฮะที่เป็นตัว เสริมสร้างความทรงจำอะฮะให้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 ความจำ ที่ดีอะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ รู้สึกจะ มหาวิทยาลัยเท็กซัส เขาวิจัยไว้เกี่ยวกับเรื่องการ ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับคุณผู้หญิงที่ ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งเต้านมกันเยอะนะฮะเขาก็ได้พิสูจน์ว่ามัน มันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เหล่านั้นส่วนคุณผู้ชายนะฮะก็มะเร็งมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้มีการ ทดลองแล้วว่ามันยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเหล่านั้นคุณผู้ชมฮะ ผมเอากระเทียมมากลีบหนึ่งนะฮะ ผมก็ ซอยเต๋าอะฮะ สักกลีบหนึ่ง จริงๆในตัวของ พริกเผา มันก็จะมีรสชาติของพวกกระเทียมหอมอะไรอยู่พอสมควรอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าไม่อยากจะเหม็นมือนะครับสำหรับเมนูนี้อยากให้มันเป็นเมนูเช้าเมนูง่ายๆเมนูนึงเจอข้าวผัดในตู้เย็นเนี่ย กระเทียมคุณผู้ชมไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะแต่ว่า เวลาใส่เข้าไปเนี่ยรสชาติมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะฮะ ตรงนั้นมากกว่าที่ผมอยากให้มันเกิด ครับ สักนิดหนึ่งพอแล้วฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็ต้นหอมครับ คุณผู้ชมข้าวผัดเนี่ย มันแต่ละประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะฮะว่ามันจุดเริ่มต้นจากไหนแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีสไตล์การผัดของเขา แม้แต่เม็ดข้าวที่เลือกใช้ ในข้าวผัดเนี่ยก็จะเป็นข้าวท้องถิ่น อินเดียก็มีข้าวผัดนะฮะ มาเลก็มีข้าวผัด อินเดียเขาจะมีข้าวของเขาเป็นข้าวบาสมาติ ที่เม็ดจะยาวๆบางคนชอบข้าวเม็ดยาว ผมเองยังชอบข้าวอินเดีย เม็ดมันจะยาวสวยนะครับ แล้วก็ รสชาติหรือว่าสไตล์การผัดหวานนำเค็มนำอะไรต่างๆนี่ก็จะแตกต่างกัน ข้าวผัดจีนใช่ไหมครับคุณผู้ชม ที่ ค่อนข้างโดดเด่นไปค่อนข้างจะทั่วโลกอะฮะ ข้าวผัดของบ้านเราเนี่ยจะมีพวกซอสมะเขือเทศคุณผู้ชมสังเกตซอสมะเขือเทศซอสพริก นะฮะ จะมีซอสเหล่านี้ ปนอยู่ในข้าวผัด มันจะให้สีที่ออกมาส้มๆแดงๆนั่นแหละฮะแต่ของจีนเขาจะไม่ใส่ซอสพวกนี้ ของเขาจะเป็นเน้นพวกผงไก่พวกไข่ เน้นเป็นรสชาติ ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม กุ้งเนี่ยผมปอกปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คุณผู้ชม สัดส่วนของตัวน้ำพริกเผากับผงกะหรี่นะฮะก็พอๆกันนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชมใส่หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนชาคุณผู้ชมก็ใส่ ผงกะหรี่หนึ่งช้อนชาเหมือนกันกับข้าวหนึ่งถ้วยเนี่ย ผมก็เอาแค่หนึ่งช้อนชาพอแล้วคุณผู้ชม มันสร้างความเข้มข้นได้พอสมควรละ คุณผู้ชมน้ำมันครับ ไปแล้วครับ ทุกอย่างกระเทียมครับคุณผู้ชมกุ้งแครอท เนื่องจากกุ้งมันสุกเร็วนะฮะเราใส่มันเข้าไปพร้อมกันเลย ไม่เสียหายครับข้าวผัดเนี่ยออกสไตล์มั่วๆนิดๆเนี่ยยิ่งอร่อยแต่ผมไม่ได้มั่วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่าผมเอ๊ะยังไง ไข่ไก่ครับ
We have in Allah, Lord of everything there is. All around me I don't breaking.
นี่ฮะคุณผู้ชม
The everlasting God of man. Abraham, father of faith, had shown the error they made, but pride blinded
กลิ่นผงกะหรี่ครับจะเด่นออกมา กลิ่นผงกะหรี่ผสมกับพริกเผาเนี่ยคุณผู้ชม มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ในตัวนะส่วนผสมของสองอย่างนี้ คุณผู้ชม ข้าวครับ คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็คือมันผมก็ไม่ณจุดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ แตกต่างมากนะคุณผู้ชม มันเป็น ทักษะการผัดมากกว่าข้าวผัดเนี่ย คุณผู้ชมเทคนิคในการผัดข้าวผัดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมใช้ไฟแรง ไหม้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมไปที่ร้านเนี่ยคุณผู้ชมสั่งข้าวผัดเนี่ยคุณผู้ชมเอ๊ะทำไมข้าวมันเป็นตัวจังนั่นแหละฮะ ที่ร้านเนี่ยเขามีข้าวที่เตรียมใส่ตู้เย็นไว้สำหรับทำข้าวผัดอยู่แล้วนะฮะ เวลาที่เราข้าวที่หุงเสร็จๆใหม่ๆมาผัดเนี่ยแฉะแน่นอนครับ คือมันเป็นเรื่องของการคายน้ำคายความร้อนจากเม็ดข้าวเนี่ยฮะ มันยังไม่ มันยังไม่อยู่ตัวนะฮะคุณผู้ชม นี่ผมยังไม่ได้ปรุงรสเลยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับน้ำปลานิดนึงครับ น้ำตาลครับ คุณผู้ชมครับขออนุญาต มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจของเราเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมทุกอย่างผมทำเนี่ย เรามองไปถึง ข้าวแต่ละเม็ดว่ามัน ได้รสชาติ มากน้อยเพียงใด คุณผู้ชม ไม่ขอเติมอะไรทั้งสิ้นครับ โอเคทั้งหมดละ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับคุณผู้ชมเวลาจัดจานเนี่ยนะฮะผมก็จะใส่ในถ้วยแล้วก็คว่ำเนี่ยนะฮะ แบบที่ร้านทำเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกุ้งจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเอากุ้งเนี่ยวางที่ก้นถ้วยนะฮะคุณผู้ชม กุ้งวางที่ก้นถ้วยก่อนแล้วเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะตัก ข้าวเข้าไปเนี่ยไม่ต้องกังวลละ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ คุณผู้ชมตักข้าวเข้าไป แม่คุณผู้ชม ทัพพีกระทัดรัดดีแล้วเกินนะคุณผู้ชม ไปครับผม เรียบร้อย จานนี้สักกี่บาทดีครับคุณผู้ชม จานนี้ผมขอให้เป็นสักเอ่อ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบน่าจะได้อยู่ ขึ้นภัตตาคารคุณผู้ชมกุ้งไซส์ขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริง
What a friend we have in Allah, Lord of everything there is. All around me idols breaking. Allah is the everlasting God of man. Abraham, father of faith, has shown the
กุ้งสองตัวเนี่ยนะครับ ผมได้คำนวณนิดนึงนะฮะ ตัวละสิบห้าบาทได้ เกือบเกือบอ่ะคุณผู้ชมอาจจะไม่ถึงอะเกือบเกือบนั้นอ่ะไม่ต่ำกว่าสิบบาทอ่ะต่อตัวกุ้งอย่างเดียว คุณผู้ชม ฉะนั้นจานนี้แน่นอนระดับภัตตาคารหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับการทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดฝากเมนูนี้ไว้อีกเมนูหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเมนูที่ถูกใจคุณผู้ชมได้อีกเมนูหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมรายการนะฮะหรืออยากจะดูสูตรดูรายการย้อนหลังเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ได้ ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปมากเลยคุณผู้ชมพิมพ์นะครับทำเว้นวรรคนะฮะเป็นเว้นวรรคเท่นะครับคุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์อะไรให้พวกเรานิดนึงนะครับเรากับทีมงานก็พยายามตั้งใจและจะพัฒนารายการของเราไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมัสรีต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา สามโมงครึ่งครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
What a friend we have in Allah.
What a friend we have in Allah. Call to Him who answers prayer. All around me sand is sinking.